ที่ดินละไม่กัก
สวัสดีครับ ผมชื่อโจมากับพิสุนะครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่โคกหนองนาโมเดลตำบลศาลาลายครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนป้านอมป้าปานอมขุนคำ หมู่ 8 บ้านหัวถนน ตำบลศาลาลาย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนความรู้กับประนอมขุนคำนะครับ
ขึ้นมาเป็นหนองเก็บน้ำใน ดินเอาไปถมโคกให้สูงไว้ ดินเอาไปถมโคกให้สูงไว้ปลูกป่าสาม
สวัสดีค่ะ ประนอมขุนคำนะคะ อยู่หมู่8ตำบลสาลายค่ะ วันนี้จะมาแลกเปลี่ยนความรู้กับเจ้าหน้าที่โคกหนองนาโมเดลค่ะ คือน้องสุกับน้องโจนะคะทางด้านนี้ค่ะ คือมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน มาเยี่ยมชมสวนมาดูว่า มีอะไรที่เราจะแลกเปลี่ยนกันได้บ้างเผื่อมีอะไรใหม่ๆ มาแลกเปลี่ยนให้เรามีความรู้แลกเปลี่ยนกันนะคะ
โคกหนองนาโมเดลโคกหนองนาโมเดล โมเดลตัวอย่างทฤษฎีใหม่พระราชทานให้ไว้ พวกเราแก้จน หน้าน้ำน้ำท่วมทิ้งไป มันน่าเสียดายไม่ขุด
ทำไมป้านอมถึงสนใจเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลครับ
อ๋ออยากได้ความรู้ อยากมาเพิ่มเติมในการทำสวนทำ อาชีพเพื่อมาเสริมให้ได้ความรู้ตรงนี้เพื่อต่อยอดในการ ที่เราจะทำหรือว่าสร้างผลผลิตอะไร ต่อไปภายภาคหน้าคือมันจะรู้ไม่เหมือนกัน มันต้องแลกเปลี่ยนความรู้กัน ถึงอย่างนี้อายุมากอายุอาจจะประสบการณ์แต่ละคนผ่านมาไม่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
มาแลกเปลี่ยนความรู้กันบางคนรู้ความรู้อาจจะได้มาแชร์กัน
ค่ะ
ทุกอย่างก็คือเหมือนว่าเอาการทำสวนเนี้ยอย่างมานี่ไม่รู้ว่าทำไงบอกกันไปก็ได้ความรู้อีกอย่างทางนู้นมีวิชาการมาปุ๊บเราเป็นทฤษฎีเราทำจะได้มาแชร์กัน แต่ว่าที่สนใจเนี่ยก็คือบางอย่างไม่รู้อย่างการแปรรูปผลิตภัณฑ์หรืออะไรเงี้ยเราจะได้ต่อยอดไปทางนี้อีกเมื่อมีโคกหนองนาเข้ามาช่วยดูแล แล้วก็อาจจะ มาดูพวก การทำปุ๋ยมาสอนทำปุ๋ยทำอะไรเพิ่มจากที่เรารู้อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เผื่อต่อไปอยากจะขอเป็นแหล่งเรียนรู้ประจำของหมู่8
อ๋อ ก็เลยเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลใช่ไหมครับ
ใช่อยากเข้าร่วมกันเพราะตอนนี้เราเริ่มทำแล้วล่ะ แต่ว่าถามว่าเห็นผล 100% ไหมมันยังไม่เห็นผล เพราะว่ามันยังไม่เต็มที่ตรงนี้ มันยังขาดเหลืออันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยอยากให้โคกหนองนาเข้ามาช่วยดูแลมาแนะแนวมาสอนบางอย่างที่เรายังไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
ใครปลูกกันแล้ว
อันนี้จำ
มะละกอนี่ก็ตัดเฮ้ยแต่ต้นนี้มันออกได้ไงเนี่ย
ขุดดินขึ้นมาเป็นหนองเก็บน้ำใน ดินเอาไปถมโคกให้สูงไว้ ดินเอาไปถมโคกให้สูงไว้ปลู ป่าสามอย่างไงให้ประโยชน์สี่อย่าง ทองไส้ไก่ขุดไว้ในสวน พวกเราชักชวนทำไฟชะลอน้ำ ปั้นคันนาทองคำให้กว้างไว้ ปั้นคันนาทองคำให้กว้างไว้ ฝนตกหาใหญ่จะได้เก็บน้ำในนา